สวัสดีวันนี้อยู่กับช่อง Khun Lynx Channel วันนี้เราจะมา บอกว่า ใช้เวลา1วัน มี24ชั่วโมง ทุกคนมีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมงใช่ไหม แต่ว่าเราจะใช้เวลา1วัน24ชั่วโมงยังไงให้คุ้มค่า โดยที่ทุกนาที จะไม่ทิ้งเปล่าก็คือทำแต่เรื่องที่มันมีประโยชน์ทำยังไงให้ได้แบบ คุ้มกับเวลานั้นๆให้ได้ผลตอบแทนมา สำเร็จในวันข้างหน้า เราจะมาบอกว่า เราต้องมีเป้าหมายให้กับตัวเอง วันหนึ่งเช่นเราตื่นนอนมาอย่างนี้ใช่ไหม พอเราตื่นนอนมาสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ 1ช่วงเวลาช่วงเช้า เราก็มีไปทำงานเป็นกะเป็นกะเป็นช่วงเวลาเช่นเช้าทำงาน8โมงถึง10แล้ว10โมงถึงเที่ยง หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ใครจะจัดสรรอะไรแต่สำหรับเราอะ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีแบบเราที่ชัดเจนว่าเราต้องทำอะไรเช่น8โมงถึง10โมงเราไปทำงาน ตื่นนอนมาเนี่ยเช้ามากเราพยายามจะตื่นใช่ไหมเราพยายามจะเอาเวลามานอนที่แบบ ว่างๆจริงๆ หลังจากที่ไม่มีอะไรทำแล้ว เราเวลาไปทำงานก่อนเพราะว่าเวลามีจำกัด พอทำงานเสร็จ8โมงถึง10โมง10โมงถึงเที่ยงแล้วก็จะเอาเวลามานั่งทำข้อสอบ หรือว่าดูคลิปดู ที่มันเกี่ยวกับความรู้ที่เราจะสอบไปในอนาคตเพื่อเราได้ตอนนี้เรายังไม่ได้เป้าหมายเราก็ต้องแบบเร่งหน่อย แล้วก็บ่ายช่วงบ่าย1ถึงบ่าย3ก็จะเป็นเวลาแบบ ทำข้อสอบ หรือว่าเราจะพักด้วยในตอนนั้นก็ได้แล้วแต่เราจะ create จัดสรรเอา แล้วแต่ช่วงวันเวลาแล้วแต่สถานการณ์นะ แล้วก็ บ่าย1ถึงบ่าย3ใช่ไหมทำ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวเองก่อนเราถึงจะมีไฟในการ อ่านแล้วก็สู้เพื่อให้ได้ผลสำเร็จมาในอนาคตนะอันนี้เราขอบอกทริคนิดนึงสำหรับเรา แล้วก็ บ่าย3ถึง5โมงก็จะเป็นช่วงที่ พักหรือว่าจะศึกษาอย่างอื่น YouTube อย่างอื่นหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ หลังจากนั้นก็จะมีช่วง บางวัน ช่วง5โมงถึง1ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มก็จะเป็นเวลากะเย็นที่เราจะต้องไปทำงาน แต่ เราจะทำงานหรือเราจะเอานั่งทำข้อสอบหรือศึกษาอย่างอื่นไปด้วยในตัวก็ได้ อันนี้เราทำได้2อย่างในเวลาเดียวกันเลยนะ เพื่อให้มัน ได้ผลเร็วขึ้นเป้าหมายคือในปีนี้นะที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแต่เราวางแผนไว้ก่อนว่าเราอยากทำให้มันได้จริงๆนะ แล้วก็เย็นมาตกดึกมา เราอาจจะมีการออกกำลังกายนิดนึงตีแบด บอลหรือว่าบาสเกตบอล แต่เราทำเสร็จปุ๊บช่วงเวลานี้เราก็มาอาบน้ำกินข้าวนิดนึงอะไรปกติแล้วก็ค่อยทยอยอ่าน หรือว่าบางวันถ้าอ่านเครียดเล็กๆน้อยๆเราก็จะมีเพื่อนหรือมีพี่ๆน้องๆเขาชวนไป hang out ข้างนอก แล้วก็สามารถไปได้นะ ไปเอาคลายเครียดหรือว่าไปทำอะไรได้หมด แต่ขอแค่เป้าหมายเรามั่นคงและชัดเจนที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ให้มันสำเร็จ แต่ตอนนี้เรายังไม่สำเร็จแต่เรามาแชร์ทริคของเราหนึ่งวันมี4ชั่วโมงเราทำอะไรบ้าง และเรามีเป้าหมายชัดเจนอย่างไร เราจะทำมันให้ได้ รอติดตามคลิปใหม่บาย สู้ เพื่อชัยแล้วก็เพื่อตัวเองประสบความสำเร็จและมั่นคงในอนาคตนะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่อง passive income เป้าหมายต่อไปปี 2027 ตอนนี้เราเอาปี 2026 ให้สำเร็จก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาดู